เอา
พึ่ง
กับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
เอามาเร็วพี่
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาล่ะครับ สวัสดีพวกมึงทุกคนด้วยเด้อกลับมาพบกับจ่าเหมือนเดิมนะจ๊ะ กับช่องจ่าเอี้ยง ช่องอะไรวะ เลี้ยงไม่หยุดไอสัตว์เกือบลืมมันสลับกันสองช่องไงไอสัตว์ CH กับเลี้ยงไม่หยุดนะครับยังอยู่กับเกมนี้กันนะครับเอ้ยก่อนอื่นเลยฝากมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยไอสัตว์ลืมแล้วนะครับต้องฝากกดให้หน่อยนะครับกูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ยังอยู่กับเกมนี้กันนะครับเพื่อนๆหนี PG แล้วนะครับอยู่กับค่าย Pragmatic หรือ PP นั่นเองนะครับ Wild West Duels นะครับรอบที่แล้วแตกมา 9,000 โอ้โหจบไวมากแค่ 3 นาทีนะครับเกือบหมื่นเลยนะครับไม้เดียวรู้เรื่องนะครับรอบนี้ก็ทุน 5,000 ถอนเหลือไว้กลางๆนะครับเพราะว่านี่จะตั้งใจจะซื้อแบบขุดแพงสุดนะครับ เลือกแบบวายล็อกแบบธรรมดามาแล้วจะลองเล่นแบบวายแบบขุดบ้างสามหมุนไอ้สัตว์ตื่นเต้นดีนะครับแต่เล่นจังหวะไหน bet เท่าไรตามดูได้ในคลิปนี้ละกันนะครับก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับง่ายๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ7รอบตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลยก็แจ้ง3ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็โจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆค่ายละ4เกมไอ้สัตว์9โมงยัน3ทุ่มมึงแหกขี้ตาตื่นมาปั่นสล็อตได้ทันทีเลยนะครับ <laughs> ก็แอดมินจะแจ้งไว้คนละชั่วโมงชั่วโมงนะครับยาวจนถึง3ทุ่มตัวกูก็แจ้งไว้นะครับรอบ11ถึงเที่ยงนั่นเองนะครับ ก็ แจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปแต่การแจ้งเกมมันก็ไม่ 100% นะครับเพื่อนๆทำความใจสล็อตกันนิดนึงสล็อตมีได้มีเสียอยู่แล้วถือเป็นเรื่องปกติเลยอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญนะเอาเป็นว่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักเรียบร้อยแล้วมานะครับรอบที่แล้ว 9,000 นะครับเลือกตัว basic ออนสุดตัวแรกสุดคือ Wild Lock นะครับรอบนี้ลองดูมั่งลองเปลี่ยนดูมั่ง จะได้ไม่จำเจ นะครับเดี๋ยวหาล่าลายสวยๆก่อน รอบที่แล้ว 9,000 โอ้โห วาย10 ตัวคูณ 23แจมจริงๆแม่งถ้าตัวแพงลงเยอะๆนะมีสิทธิ์หลายหลายหลายตังเลยอะนะครับ ใครหัวเราะเมื่อกี้ไอ้สัตว์ตัวไหนหัวเราะเดี๋ยวกูกระทืบแม่ง เอ้ย วายตัวนี้ไม่น่าเล่นนะวายแถวกลางนะครับ ไอตัวปืนอะไม่น่าเล่นวายขยายอะ วายล็อกน่าเล่นกว่า แต่มัน ความคิดกูนะตัวไอสามหมุนนะมัน นี่เห็นไหม 4,000 ตัวกลางไม่น่าเล่นนะครับ เดี๋ยวก็อีกนิดนึงให้หน้าสวยกว่านี้ มันน่าจะมีอะไรดีๆนะ3หมุนนะความคิดกูนะส่วนตัวนะครับเพื่อนๆมันไม่งั้นมัน ผมไม่จ่ายแพงขนาดนั้นหรอกแต่แม่งโอกาสแค่3หมุนไงโอ้โหแม่งระทึกใจดีว่ะ โอ้หน้าไม่ค่อยสวยเลยเว้ย เฮ้ยเบส10ตอนนี้หายไปประมาณ300อึ๊บ โอ้โห กูว่ายับดูทรง เอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้โห7.50 บาท โอ้ยทำไมเน่าอย่างนี้ โอ้โหหายไป500นี่เคาะปกตินะ รอบที่แล้วเราได้รางวัลไอ้จอบ2ตัวนั่นนี่มาแล้วดูซื้อเลย นะครับเพื่อนๆมา 4,000 มา ลองดูนะครับลั่นไปแล้วมาตัวแพงสุดนะครับแต่เราต้องขุดก่อนขุดหา Y กับตัวคูณ Y 3 Y 2 Y 2เฮ้ยตัวคูณนะ เอ้ย เลย50โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย เอาคูณมาคูณ6โอ้โห Y ล้วนๆคูณ9อีกดอกนึงคูณ Y 13คูณ9ได้อยู่นะครับ3หมุน โดนตู้โดนตู้โดนตู้โอ้โหดอกแรกเต็มแถวเลย Y คูณ9ด้วย 6,129 โอ้โหคืนมาแล้ว2หมุน โดนอีกแล้วครับท่านโอ้โหมันต้องแบบนี้สิเพื่อน ดอกนี้เท่าไรลุ้นกันเลยโอ้โห 1,400 ไอ้สัตว์ นึกว่าจะ 5,000 ดอกสุดท้ายละโอ้ยวายมาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ผิดกันเลยกับรอบที่แล้ว 4,486 โอ้โห เลือกได้ไม่ผิดหวังนะครับ3หมุนเอ้ย3หมุน 12,000 โอ้โหแจ่มจริงๆ โอ้โหรอบที่แล้วจ่ายมันเท่าไหร่วะ รอบที่แล้วขาดทุนยับอ่ะรู้สึกเลือกตัวเคยเลือกตัวนี้มาแล้วนะครับคลิปแรกไปย้อนดูได้นะครับ เดี๋ยวรีก่อนนะครับ 12,000 โอ้โหทุน 5,000 นะครับชิงได้ชิงกำไร 7,000 นะครับ โอ้โห ปกตินะครับ3คลิป2คลิปนะครับเล่นที่ผ่านมาเนี่ยเลือกแต่ Y แบบตัว basic นะครับ Y ล็อกทั่วไปนะครับลองดูนะครับลองดูเลือกตัวแพงสุดโอ้โหไม่ผิดหวังแต่เราต้องขุดหา Y กับตัวคูณไง นะครับแล้วก็เสี่ยงกับแค่3หมุนนะครับโอ้โหถ้าเกมนี้10หมุนนี่ไอตัวสุดท้ายที่10หมุนนี่ จะเป็นอะไรที่ perfect มากเลยนะครับ โอ้โหวายเต็มแถวแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับโอ้โหน่าเล่นเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ Wild West Duels นะครับจับจุดได้อย่างแล้วนะครับซื้อตอนที่ว่าไอสัญลักษณ์ ที่ว่าสัญลักษณ์ free game อ่ะตัวไหนก็ได้นะครับให้มันออกทั้ง2ตัวแล้วไปแล้วก็ซื้อจอบ2ตัว นะครับ รอบนี้ก็ปืน2ตัวตัวดูดนะครับก็ลองกดดูนะครับไม่ผิดหวังนะครับ โอ้โห น่าจะเป็นเกมหลักของกูอีกหนึ่งเกมนะครับ Wild West Duels นะครับหนีจาก PG มา PP ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับเพื่อนๆก่อนจากไปนะครับเรื่องกลุ่ม Lucky นอกจากแจ้งเกมแตกแล้วนะครับ ยังเป็นกลุ่มพูดคุยนะครับเหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาเขาก็จะมาแชร์กันนะครับหมายถึงว่าสมาชิกในกลุ่มนะครับ เราไม่รู้เล่นเกมอะไรก็เปิดกลุ่มดูก่อนเห็นใครเล่นเกมไหนแตกไปมึงก็ตามไปนะครับเพื่อนง่ายมากๆส่วนใหญ่คือแตกตามๆกันมีกลุ่มย่อมได้เปรียบอยู่แล้วมีชัยกว่าครึ่งเลยนะครับเพื่อนๆเกมเป็นร้อยเป็นพันมึงไม่มีทางรู้หรอกเกมไหนมาไม่มานะครับเข้าครั้งเดียวอยู่กันถาวรยาวๆไปเลยตลอดชีพ ใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปก็ก่อนจากไปฝากพวกมึงกด subscribe นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จานหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ